รายการมือนี้ก็ตามซื้อคลิปเลยเนาะพี่น้องเข้าไลยครับของมาจากอ่าประเทศไทยเนาะพี่น้องก็คือมาซุกได้ไปสั่งอ่าไม้เนาะพี่น้องเนาะสั่งไม้ที่แบบว่าติดใช้ข้อเสื่อนะพี่น้องรายการใส่ตัวฮับแบบวา่ายูนิเตอร์สาวทาไปไกลซัมได้ก็ได้ยินนะนะพี่น้องเลยรายการมือนี้เนาะเป็นสปอนเซอร์จากไอ่จากท่างฝั่งไทยไอย่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องกับ เป็นซื้อไฮบาวซุกหลือเปปีใหม่เนาะคนคนระเครื่องพี่น้องเอ้ยก็ขอบขอบคุณนได้ๆเนาะเขอให้เป็นอายุหมันคนยืดลำลุ้ยลำลุ้ยเนาะแต่เมียงามงามเนี่ยพี่น้องโู้โหว่ามันมันราคาเสไลด์พี่น้องมันมันราคาบริสุทธิ์ถึกแล้วเนาะปีใหม่เนาะแม่ราคาเป็นราคาเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันซักพี่น้องมันเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะป้าที่้องพี่น้องเลยเป็น แบบเป็นได้ชัวร์ใจนะนักควาหมายว่ามันมันลายนะก็มันราคาแพงมันมีเนาะมันราคาแพงนะแต่เป็นสนับสนุนการเฮ็ดคลิปของพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะของบาซุกแหละของปีใหม่คนละเครื่องเนาะไปบาซุกสีคล้ายให้เบิ่งเลยเดี๋ยวเทามาคล้ายเบิ่งข้างในเด้อเป็นไม้เอียงแหละซาลาโมนิกเนาะพี่น้องเด้อ ส่ตงตรงจากไทยได้ได้วยนี่พี่น้องสามมือหอดเนาะส่งมาจากไทยไว้เนาะ<ม>ปกติเขาส่งเพราะมาจากไทย,ทย,ทยมันถือมันถือมือแบบว่าพอดีเลยแต่การทั้งหันเขาจะสั่งแบบว่าเขาจะส่งแบบรวนะนะมืึ่เดียวหอดเด้อโอ้นี่ <laughs> ป้านี่ป้ายังดีแพ็กกันแตกเลยตัวแพ็กกันแตกโอ,โอ้พี่ไม้จ้าววันน<อ>ี้ป้าขอแบบมันจีนใหน่อยพี่น้องเห็นไหมหูว เนี้ยถอดตองวะฮะตองต้องอันนี้มันต้องซีกันเดีอวก่อนเดี๋ยเนี้ยมันจะมีดึงออกดึงไหนวะได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตอกกระกรนี้ออกก่อนป้าแพ็คมาอย่างดีเนาะพี่น้องมึงเนี่ยนะเจ็ดในหัวผมเป็นกลองเนี่ยหน่อยเนาะพี่น้องมันจะมีแบบราคาแปดพันก็มี่เนาะพี่น้องแล้วตัวนี้มันเป็นเศตแบบราคาหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันเลยพี่น้องป้าคนละกล่องท้องไทย เนี่ยังแต่แ่าพี่น้องเอ้ยขอบคุณพนดีครั้งเนาะขอบคุณเลยไเด้อไล่เด้อหายสื้อให้บ่าวซูกาปีใหม่คนละอันเนาะดีใจเพราะแจ็คสิขอบคุณจังเลยของอันนี้บ่าวซุกแบบว่าบ่าซูกิจได้แห้งไหนเพราะว่าแบบว่าบ่าวซูก็ไปถ่ายคลิปแบบว่าไปดินอยู่บ้านนั่นบ้านนี่อะไรอยากไปรีวิวขนาดอะไรกันเวลาเขาถ่ายลูมันสิเขาไม่แล้วกันมันเห็นถ่ายบริยนเสียงเนาะพี่น้อง มาตีมาไข้บนก่อนเวลาเวลาขับรถก็แบบว่าได้ยินัเจนได้ยินงเจ็บโได้ยินเสียงลมบ่บ,บ,บ,บ่มันก็นมีตัวกนันลมนำโอเพนอยู่ในปีนจีกอันนี้สกอตมันออกก่อนนีนนเน่เห็นบ่จีกเต้มอ่ะนี่มาบนไก่บงอันนี่เป็นจไดงผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยไม,ม่ใช่ว <laughs> แตกแล้วแต่ถุซิคอมแทบแตกสั่โอ้ยจะสีไดาย เปิดจะได้เปิดบมปเป็นตัวนี้ออฟฟิศน่นากลัยอันนี้เออน่ากลังานัวนี้ออกมาเปิดกลองกันเลยาเาลมาดึงออกมาปีไหมหนูดึงออกมาจะดีโอ้กล่องมันแบบพรีเมี่ยมมันดีเนะาะปะบรรจุกล่องเนาะเฮ้ยเออแกะออกมาเล่แล้วมันมีเด็กะบีนี่นี่ปะบรรจุกล่อง,หงหนะแบบรูราขน,หหนาดเนาะสุกเนาะ เออมันจะมีเด็กกะแก้วมาจ,จิเดี๋ยวจะได้มนันโอ้ปีพี่ไงไงามาทั้งทีมีอันนี้มีถ<ม> <ตก S 2> ุงบบน,นี่โอ้เอ้าปีเขาโมยอย่างน,นี้วะมีคือกันโอ้โหปีพีพ่พี่น้องนี่มันจะมีตัวทั้งนี้อยู่นี่เนาะเนี้ยมีกล่องแก้วป้าแบบ<ม>นี่นยังอันนี้คือเอ้ยังอันนี้ขายตัวนี้ก่อนปีใหมครับมาขายพร้อมกันครับขายตัวใดก่อนเดี๋ยวน้ำมันนิดน้ำมันกูนี้ตัวนี้มอืง ต er er in> yeah ื่นเต้นหนึ่งสองสามเปิดเอ้าฮึกฝึกดี่ดูแล้วมันความนะอ๋อเปิดออกมาอันทีเป็นเจซี่พี่น้องเปิดออกมาพ่อเบิ่งแต่การแก้มันก็แบบมันทีเป็นแบบอ๋อซุกมันนี่มันมีผูสาดเออมันจะเป็นแบบแทนชาร์จมันตัวนี้โอเพนจะได้โอเพนจะได้อ๋อบีบีปี้บีบบ้าเออแต่มันจะง่ายขึ้นโอ้ยน่า นี่ถ้าเสียไปใส่ใต่โซ่สามห้าสิบไปใส่นี่ก็คืออันนี้เ้าสิเสียบใส่โทรศัพท์เป็นตัวฮับมันตัวนี้ฮะเสียบใส่โซลาร์ซับมาตัวนี้แล้วก็ไม้ตัวนี้เป็นหนีบใส่เสื้อสองอันมันไหนสองอันอ๋อไหนสองตัวนี่ถ้าหนีบใส่สิบไปไหมมันก็สิได้ยินได้ยินได้ยินครับมันคือห่วงอันนี้มาเนี่ยใช่มันหุ่วงนะแบตไหมบ้าจำนวนแบตมันได้หนึ่งอ๋อแล้วก็หนีบใส่เสื้อแบบนี้แบบว่าโอมันบู้สาใหเูมันอันนี้เาต้อดลสาบแตมัันยงอยู่บิ เนี่ยมาตีตีไปบังเ่านไงเออไปบังกล้องอ้ไรทีหล่ะอ๋อหลอกตัวนี้มันหรอกอ่ะเออกดจึงมั้งไงกดจึงล่องเปิดตัวเออกดจึงคือเปิดเออโอ้กดจึี้ได้สิคอยต้องไปเฮียนแบบว่าอันนีิเม่เนาะพี่น้องแบบว่ารีวิวเบิ่งไหมแล้ววะยากษ์เลยเบิ่งอยู่น้อยหนึ่งอ่ะสิลองลองเด้อพี่น้องมันจะเป็นจะได้ไหมมันสเขาอยู่วะามัเอาเอาโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์ก่อน

ถ้าพวงนุ่งมันก็สิสากแวดถ้ามันต้องสากตัวนี้ต่อเนาะจะต้องขอัวนี้ต่อที่ละอันนี้บม่ได้สากเลยตัวนี้มันสุกเขาักเออสากอันนี้ต่ออันจะเป็นแบบแทนสากเลยแต่แบตซ้ำห้องในยตัวนัะอ๋ออันนี้อางปลาโอ้พี่น้องเลยของแพงไม่แพงเนาะใส่ในการนะอ่าเพิ่มไปว่าอัพเกรดการใส่งานของขเ้สุกสากเลยเออ ใส่ในการหมายว่าปรับปรุงการถ่ายคลิปของพววเข้านะพี่น้องสําหรับเสียงเนาะตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ต่อพี่น้องมันชิมี่เองขอยกบเห็นเขารีวิวในยูทูบส e มโออพี่มันจะเป็นแบบกันลม้มหัวกันลม้มเขาจะเป็นด,ดีไซน์ล่ะนี่มันจิมีหัวอันนี้ซ้ายอันนี้นี่เดนนี่เดนนี่เดน,น,น,นแถมเขามาใหา้นี่โอ้พี่น้องเลย นี่เป็นไม้แบบติดข้อเสือตัวนี้ฮะแบบว่าเวลาจะอยากซ่องนี่จะเอาขาวเน้นๆจากนี่เขาเน้นมันเนไม้เน็โทรศัพท์ซุปใช้โทรศัพท์บ่มันบริสุทธิ์ุปใช้ในโทรศัพท์มันเป็นซุปใสใสๆมันฉีซุปใส่ตัวนี้นี่นี่เด้อใสดันี่แต่ก้าตัวนี้นิบใส่ทั้งไหก็ได้แต่ว่ามันสีดังในนี้โอ้แต่ว่ามันสีดังอยู่ในนี่พี่พัดตัวนี้เลยค่ะตัวนี้มันจะเป็นแบบหัวกันล้มมันฉีดใสกับตัวใดวะคนยังบทันรหงอ่ะเด้อลองลองมันนิไใสน มันม <Z an pi> ันบโมดกันลบตัวนี้ดีใช่ว่าแนนี่บอโอ้ตัวนี้พี่มันติดใช้ตัวนี้ตัวไหนมีเด็ดตัวนี้ซาลาโมนิกตัวนี้นี่นี่ไม่รแบบว่าเขาหยาดมันลบเขาขนาดเขาก็ะุบเขานี่เออนี่เด็ดนี่คือกันลบมันข้างนอกลบราคาอันแพงเนาะเออขาดกับวี้เอยไหลของขาดเลยสองอันเปนโมกินเนาะโอ้ยกะจะเป็บ่อท่านเดี๋ยเห็ดเป็นเนาะหยุดเป็นนี่โมเคย่อใส อ,นะอันนี้ก็คือมันมีแท้มาสองอันเนาะพี่น้องมันมีอันนี้สองอนะันซ้ายอันอน่ะสองอันต,ตัวนี้สายสามมันมอเนสุกเออตัวนี้เป็นสายสามหรือเปล่าเนี่ยสายสามของตัวสซนิคมันเป็นสายซีครับสายโอ้โหสายสามตัวนี้เนาะเออ,เอ,อนี่นี่พาาี่น้องหัวสามหัวมีเนาะโอ้ห้ามปิดไว้จะเสิปไา ดูแลขนาดดูรลขนาดิึงแต่กล้องนะมงแต่กล้องยังดูแลเลยเนาะแบบราคา่่หมื่นราคาหมื่นสองพันบาทเริ่มเบิรกับสองหมื่นสี่พันโทรศัพท์โทรศัพท์ม่นเมกก็โทรศัพท์เลเจ้ตัวนี้เด้อชั่งเงินว่าตัวนี้โทรศัพท์เลยสิเนี่ยโทรศัพท์จักงมืนค่ะ แ่แผนอย่จคมือกูอน่เมือตัวนี้อันละึงเมืออันละึ่งเมื่ออันละึมือสองอันตัวนี้มันจะเป็นหน้าจอแบบยังตัวนี้เาสิบหาเส่ซปอร์ับน้ากัเปิดปบ่มันมันบ่ได้เปิดเดี๋ยวเขาจะไปซุบเซเร์สับเนี่ยมันก็จะเป็นอยนี้เลย มันก็จะเป็นอันนี้ด้วยมันมันจะแบบเสื่อมต่ออัตโนมัติเป็นตัวนี้ฮะในห้องก็เปิดตัวนี้ฮะไม่มีใบให้องอย่างเดียวบ่บ่มีแท้จริงมันมีบ่กทำอีทแท้จดิงมีอยู่ใบเลยมีอยู่เลอ่านมันได้หังสือพิมพ์มันมีใบมีงบนมีสิ่งเจ้าตัวเดี๋ยวจะไปเบิ่งในดีวิวยูทูบเอานพี่น้องมันจะเข้าใจแบบว่าตามขุดใช้งานจริงฮะนะมีภาษาไทยอยู่เด้๋ย สางคเอบยากาเอาเปิ paid, so ีว <desp lawsuit. S 1> ิวเนาะเดีวิวคกานครับมันบยากาพอใช่เลยกกันนะเาตัวนี้ของเก่าป่ตัวนี้ของคอยตัวนี้ของคอยลงกันะเนาะลงก็จะไเก็คือกันดกราสายป็นไหมมันกเป็นัคือกันเออมันมีตัวนี้ เอาซ้ายของข้าพุทธปุนกันนะเอาของเก่าวันนี้เป็นวะบัวของข่อยตัวนี้อันนี้เออแล้วกันเลยไงกันซ้ายอีกอันหนึ่งอันนี้เออตัวของข่อยกันอันนี้มันมีอันเดียวบ่มันมีได้อันเำอะไรบ้างค่ะของเก่าของข่อยไปซ้ายเถอะอันนั้นโอ้ยมันเก็นราคาแล้วแต่ว่าเราเป็นหน้าหมูมัดนึงเี่เนาะพี่น้องอันนี้เนาะอ่ะโซในปีใหม่เลยกัฝากขอบคุณขอบใจเพื่อนได้ร้ายเนาะพี่น้องขอบคุณ อ่าทางฝั่งไทยเนาะที่เป็นสนับสนุนสนับสนุนวาซุปแต่ก็ปีใหม่เนาะต้นอันเนาะไม้เป็นราคาถือๆเนาะพี่น้องเนาะงราคาเป็นหมื่นเป็นหมื่นบาทเลยพี่น้องเลยขอบคุณขอบใจได้เลเนาะพี่น้องเนาะงขอบใจได้เลยเด้อที่สนับสนุนกันทำคลิปของพวกเขาเนาะคลิปนี้ก็เขามีอย่างไรเนาะพี่น้องแต่สีเบิร์ตเพียงจะมี มาแกกล่องให้ดื้อแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งรีวิวในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวบอสซุกไปเบิร์นใน่องปีใหม่นี่สองบอสุกระดัว่ามั้ยมันสิเป็นใจไรเนาะไม่เนาะแต่เวลาอ่าการถ่ายคลิปต่อไปของพวกเฮาหนามันเสียงมันสิเป็นจังได๋มันสิดีขึ้นกว่าเก่าหรือว่าจังได๋กัฝากเป็นกลังใจของข้าวในเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องลืมกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกลังใจของข้าวในเด้อพี่น้องเด้อบาย อดบอาออโออารอออลหนึ่งสองสมปดเก้าอาโออลสบายดีน้องนิวได้ยิน c บอยินบอนนิวนงนิวได้ยินบออออายินบอได้ยินบนองนิวไดยินบอมันบดียินสมสันเต็มเนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี fc ประสบสุขทุกคนเนาะมื่อกี้ก็วาผมกับบาวสุกน้องพี่น้องเจอกันคลิปหนาได้พี่น้องบายบายมันก็เสื่อมเนี่ยอะ เดี๋ยวใวันนี้ไดป่บอไดแต่ว่ามันก็ติดแค่นี้ติดแค่นี้มันไฟมันจึงเลยว่าใช่ปะไฟมันจึงกลโอเคอ๋อน้องพี่น้องเขาก็ลองมาเทสบังเนาะมันกระสีเสียงดังต่างกันแน่หรือว่าคือกันกัแส่เสียงดีกลัวไปจัดเออแต่ว่ามันสีเวลาขอดีเขามันก็คือเวลาเขาไปไกลมันก็ได้ยินนะคอยลองอัดเดี๋ยวน้องอันเนาะ นี่ล่ะไปไกลมันก็ได้ยปใหม่ลองไปไกลๆเบิ่งเดี๋ยวสิว่านําจเด้อเออมันมันได้ยินได้นี่อยู่บไกลไปไกลสุด30เมตรโอ้ยังไปได้อีกต่อได้ยินกูบ่ีได้ยินอยู่ในตัวจริงให้ได้ยินอันน่ะก็ได้ยินเนาะ แน่ๆก <N> ันนาสิไ <game> ด <N> ้ย <game> ินเนาะนาจะได้ย <N> ินอยู่นาจะได้ยินเสียงย่างเสียงย่างมันก็สิได้ยิ่งปรเดี๋ยเนาะเฮ้ยคักอดีตแบบไปรีวิวนะรีวิวนี่สมราคาอยู่น้อกนอราคาม่ไะแพงแพงไม่ได้แบบว่าเฮาอยากอันนี้เออไม่ไม่น้อยมันก็แพงนี่เลยอันนี้ต้องพักห่วย่น้อยพี่คีนูมอนี่บอตัวนี้ก็แนวยเอียงก็สุกแนวไม่คือกันเนี่ยไม่คือกันเสียมใส่กับตัวนี้สุกใส่ตัวนี้ก็ได้หรือว่าสุกใส่ตัวไหนก็ได้อ๋อ ซุปสซกับตัวนี้เออแม่ไหนมันสิใส่ซุปสซกับตัวนี้แดีวก็ไม่นิบข้อเสือมันสิบวนยัยแบบนี้นะแต่ตัวไหนก็นิบใส่ไซส์ก็ได้ใส่ทงใส่ยังก็ได้ก็คอนิบเซตทงใส่ยังเลยแมเออแม่ไหนแม่ไหนมันสิประมาณนรถนำตัวไหนเป็นการล้มของตัวนี้ของตัวนี้ขั้นว่านี้เนาะเออซุปใส่นิบใส่นิบใส่แม่เออซุปใส่เออแล้วมันจะชิมบวกกับเออมันสิประมาณาเท่า เวลาทังขี่รถเขาว่าอู้ม่มวิลมเข่าไหนเป็นการอัพเกรดเลยเนาะจองครับในข้องดีก็จลับข้องดีกาชิบดซัมมีแหละพี่น้องเอ้รีวิวครับไปรีวิ<ะ>วหาเบอ่งหไหนหนึ่งเนาะให้